สวัสดีค่ะ มาพบกับละครชุดดวงใจเทวพรหมเรื่องใจพิสุทธิ์สำหรับเรื่องราวของใจพิสุทธิ์ก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เมื่อหนูพุกและกำไลถูกจับตัว รณจักรก็บุกเดี่ยวเข้าช่วย เรื่องราวของใจพิสุทธิ์กว่าจะรู้ว่ากำไลคือแม่ หนูพุกก็เสียแม่ไปอีกครั้ง เพราะเสี่ยจิวจับตัวกำไลไปด้วยเรื่องราวตั้งแต่ครั้งอดีต แถมยังใช้ให้พฤกษ์หลอกให้หนูพุกออกมาติดกับ แล้วจับตัวไปอีกคน ด้านรณจักรก็เป็นห่วงหนูพุกมาก จึงวางแผนบุกเข้ารังเสี่ยจิวด้วยตนเอง พร้อมกับเอารองคมกริตตำรวจเลวที่เป็นพวกกับเสี่ยจิวไปเป็นข้อต่อรอง เพื่อช่วยหนูพุกและกำไลอีกทางหนึ่ง ขอขอบคุณสำหรับการรับชม โปรดติดตามตอนต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหนูไข่เจียวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ